โรงเรียนบ้านท่าอ่าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสอง บริหารงานโดย นายบุญเหลือบ่อเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าอ่าง โรงเรียนบ้านท่าอ่าง ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า โดยมีเขตบริการทั้งหมด สี่ เขตบริการ อักษรย่อ ทอ อ สีประจำโรงเรียนสีชมพูขาว ดอกไม้ประจำโรงเรียนดอกชงโค คำขวัญประจำโรงเรียน วิชาเด่นวินัยดีมีจรรยา โดยจัดการเรียนการสอนในสามระดับได้แก่ ระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับขยายโอกาส มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งหมด สิบเก้า คน มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน สองร้อยสี่ คน แบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาลจำนวน หก คน ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน เจ็ดสิบสี่ คน การจัดการเรียนการสอน Active Learning ตามรูปแบบ CPS plus ห้า ขั้นตอน โรงเรียนบ้านท่าอ่าง ขั้นที่หนึ่ง สร้างบรรยากาศดึงความสนใจในการเรียน ขั้นที่สอง คำถามสร้างพลังคิด เชื่อมโยงสู่หัวข้อการเรียนรู้ ขั้นที่สาม แบ่งกลุ่มค้นคว้า ค้นหาคำตอบด้วยตนเอง ออกแบบและสร้างชิ้นงาน ขั้นที่สี่ นำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน ขั้นที่ห้า สรุปและประเมินผลตามเกณฑ์ที่กำหนดร่วมกัน Plus คือการสร้างห้าบรรยากาศในชั้นเรียน สร้างบรรยากาศเชิงบวก ครูเป็นโค้ชชิ่ง ไม่เน้นการสอน เน้นการเรียนรู้ของผู้เรียน กระตุ้นให้นักเรียน คิดหาคำตอบด้วยตนเองจากสื่อที่หลากหลาย ใช้งานศิลปะสอดแทรกในการสร้างชิ้นงานของนักเรียน เน้นความร่วมมือ การมีส่วนร่วมและความสามัคคีของนักเรียนในการทำงาน